ชุดนี้ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ห้าสิบเจ็ดตัวนะครับที่เรา ถ่ายกันเมื่อวานนี้นะครับ ผอมๆเนี่ยนะครับพร้อมที่จะไปอ้วนไปโตใน ที่เลี้ยงกันต่อไปนะครับพร้อมที่จะไปเจอหญ้าสดหญ้าสวยน้ำใสนะครับ ห้าสิบเจ็ดตัว นับแล้วมีตัวเมียทั้งหมดห้าสิบตัวครับ แล้วก็ตัวผู้เจ็ดตัวครับผมอยู่ ในชุดนี้นะครับดู การกินของเขาครับกินดีไหมล่ะ <laughs> นี่ถ้าต้องไปต่อไปก็ต้องไปเจอหญ้าสวยน้ำใสนะครับ พี่หมอพี่หมอพี่หมอ หมอ พี่หมอ มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยไปแล้วโดดข้ามไปแล้ว ข้ามไปแล้วครับไปหาหญ้าเขียวเขียวกินแล้วครับ <laughs> พร้อมเดินทางคืนนี้นะครับไป อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีครับผมราคาทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับต่อรองกันแล้ว แปดแสนกับเจ็ดหมื่น บาทนะครับคือราคาที่ขายไปครับ วันนี้จะขึ้นรถพ่วงครับ ไปอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับไปขายต่อครับเขาบอกว่าเอาไปเลี้ยงนะครับตัวไหนเหมาะขายได้ก็ขายนะครับ นี่ วัวมันผอมมากเลย นะครับ สินลองแบกฟางมาให้สักสองก้อนนะ ฟางฟาง สองก้อนลอง นี่นะครับ น่าเอ็นดูจังครับเอาไปฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงเลยนะแบบเนี้ย แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับคือราคาที่ป๋ายมขายไป เดี๋ยวจะให้ฟางกินก่อน เดี๋ยวเขาจะไล่คอกเข้าคอกไว้นะครับเพื่อจะรอรถพ่วงมาขึ้นนะ ไป นี่ตัวผู้ครับนี่ลูกตัวผู้ครับ นี่ตัวเมียโอ้สะดือยาวๆเลยนี่ เดี๋ยวเราลองให้ฟางเขากินก่อนนะ สงสัยจะหิวน่าดู ฟางปีนี้ก็ ยากแค้นเหลือเกินฝนตกทุกวันอัดยากลำบาก เห็นฟางเหมือนเห็นทองคำ นี่นะครับ พอดีพี่เขามาจากกาญจนบุรีเขาดูจาก YouTube ครับ เขาดูใน YouTube แล้วก็เขารู้จักกับอาร์ตเลยโทรหาอาร์ตก่อน ครับบอกว่าอาร์ตให้รอหน่อยกำลังเดินกำลังมาจากเมืองกาญนี่ครับ อาร์ตก็รอครับ รอก็มาตกลงซื้อขายกันได้ในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท โอ้โห ดูเหอะ แบบนี้ไปเจอหญ้าสวยๆอ้วนนี่ <laughs> มันอดนะครับวัวอด วัวอดมาครับ นี่ตัวนี้เฟรมใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆกัน นี่น่าเอ็นดูครับเดี๋ยวลองให้ฟางกินนะครับ นี่ครับ ไปกาญจนบุรีครับโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับผม เราให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ พอเขาโทรปุ๊บประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับเขารีบมา มาถึงนะครับเดินทางประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงจากกาญจนบุรีมาถึงวังประจบตากนะ <coughs> ต่อรองสักพักก็ซื้อขายกันได้นะครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ท่านอื่นที่โทรมาทีหลังก็บอกให้รอก่อนนะถ้าเขาไม่ตกลงก็ค่อยบอกให้เขามาดูทีหลัง ครับแต่นี่เขามาดูแล้วก็ตกลงกันเลย ก็เลยได้ซื้อขายกันครับ ซื้อขายกันก็มัดจำกัน สองหมื่น นะครับ ก็ติดต่อรถพี่ปีชามาจากกาญจนบุรีเหมือนกันรถพ่วงครับ มาขึ้นไปในวันนี้นะครับจะขึ้นวันนี้นะครับ พร้อมเดินทางครับห้าสิบเจ็ดตัวไปกาญจนบุรีครับย้ำกันอีกที ไปห้วยกระเจากาญจนบุรีครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนี่ครับหัวสวยๆฝูงเดียวกันเลยครับ ฝูงเดียวกันเลยนะครับมาอยู่ด้วยกัน นี่ ไปอยู่ ที่ห้วยกระเจากาญจนบุรีครับ โอ้โห นี่นะไปคงจะเจอหญ้าเขียวๆเนาะ นี่ครับ ไปตั้งฝูงสร้างฝูงกันต่อไปที่ภาคกลางนะครับ พอไหม อีกก้อนนึงจะดีไหม เอามาอีกหน่อย อีกก้อนหนึ่งนะแล้วจดด้วยนะว่าเขายืมเราเท่าไหร่ <laughs> ฟางหายากครับฟางก็ซื้อที่นี่นะครับ ส่งที่วังประจบนี่ก็ก้อนละห้าสิบบาทครับ ผมขายในตลาดหกสิบนะ ซื้อห้าสิบขายหกสิบครับ เมื่อก่อน ซื้อยี่สิบสามสิบขายห้าสิบนะครับต้องขึ้นนะครับตอนนี้ราคาฟางมันขึ้นก็เลยต้องขึ้นเป็นหกสิบบาท ขึ้นราคาหกสิบบาทครับเมื่อก่อนหน้าแล้งขายห้าสิบครับ ก็ลองขายห้าสิบเหมือนกันนะรับสี่สิบห้าขายห้าสิบไม่ไหวครับ ทุนหายครับ กำไรไม่พบทุนหายบวก นะใช้จ่ายไปแล้วค่าน้ำมันค่าอะไรทุนไม่มีครับก็เลยขอเพิ่ม ดูกันนะครับนี่แม่เฟรมนี้นี่แม่ชาโรเล่ครับ ผอมทุกตัวครับ มาทางนี้ไหมสินมาทางนี้ไหมหรือไง ไปที่แห้งๆหน่อยก็ได้มั้ง เอ็นดูมัน อดทนหน่อยเดี๋ยวได้ไปกินหญ้าดีๆแล้วไปนู่นไหม อ้าว เอานะครับปิดการขายนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับที่สอบถามกันมานะและที่โทรหาในห้อยอาร์ต ต่อราคากันนะครับแต่ว่าเราให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะ แล้วคนที่โทรมาก่อนนั้นก็ตกลงซื้อกันเลยนี่ครับ ต่อให้แพงเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้นะครับเพราะโทรมาทีหลังนะ นี่ครับเป็นจรรยาบรรณนะครับเป็นความซื่อสัตย์ของพ่อค้านะ นี่ให้สิทธิ์คนที่ถามก่อนครับผม คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับห้าสิบเจ็ดชีวิตนี้ จะไปที่ห้วยกระเจากาญจนบุรีครับ ขนส่งโดยรถพ่วงพี่ปีชาเมืองกาญครับ